ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าไปปิดตัวไมโครโฟนนะครับ Facebook นะครับ แล้วก็ Messenger นะครับ ทั้งในมือถือระบบ Android และก็ iOS นะครับสำหรับใครที่ใช้ตัว Facebook อยู่นะครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ บางที คุณสังเกตไหมบางทีนะครับ เอ๊ะเหมือนกับเราแค่ ไปคุยอะไรอย่างเงี้ยบางที เอ๊ะทำไม หน้าฟีดข่าวนะครับ มันมีโฆษณานะครับ สมมุติคุยเรื่องแชมพูนะเอ๊ะทำไมมันมีแชมพูเด้งขึ้นมานะครับ ก็นึกสงสัยเหมือนทำไม Facebook มันรู้เอาไปคุยเรื่องอาหารแมวอย่างเงี้ยก็มีอาหารแมวเด้งขึ้นมานะครับ บางท่านอาจจะไม่สบายใจนะครับ อาจจะไม่สบายใจนะครับ ว่า Facebook เขาดักฟังเราหรือเปล่านะครับ ในที่นี้ผมไม่ได้บอกนะครับ ว่า Facebook เขาดักฟังเรานะครับ แต่สำหรับท่านที่อาจจะเกิดความไม่สบายใจนะครับ ไม่สบายใจว่าเอ๊ะ มันรู้ได้ยังไงอะไรอย่างนั้นทำไม เราเหมือนกับเราพูดอะไรทำไมเฟซมันรู้อย่างนั้นนะ ถ้าเกิดไม่ความไม่สบายใจนะครับ วันนี้มีวิธีการเข้าไปปิดตัวไมโครโฟนนะครับใน Facebook แล้วก็ Facebook Messenger นะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราปิดแล้วนะครับ คุณจะวิดีโอคอล นะครับ ไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าคุณจะ เหมือนกับจะวิดีโอคอลนะครับ คุณต้องเข้าไปเปิดใหม่นะครับ เปิดไมค์ใหม่นะครับ ครับ ยังไง <coughs> เดี๋ยววิธีการตามมาดูกันเลยนะครับ เอาในมือถือระบบ Android ก่อนนะครับสำหรับตัว Facebook ในมือถือ Android นะครับ ให้คุณไปเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าอย่างนี้นะครับ ส่วนมากหลักๆเลยมันจะเป็นรูปฟันเฟืองนะครับ แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่น เมนูอาจจะแตกต่างกันนะครับ ไม่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นรูปฟันเฟืองหมดนะครับไอ้ส่วนเมนูการตั้งค่านะครับ ยกเว้นคุณอาจจะไปเปลี่ยน ทีมเปลี่ยนอะไรมันอันนั้นก็อีกเรื่องนะครับ แต่ให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามาเสร็จนะครับ ให้คุณเลื่อนลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ที่คำว่า แอปพลิเคชันนะครับ ของผมจะเป็น Oppo นะตัวนี้นะครับ Oppo ก็จะเป็นคำว่าประมาณว่าแอปของระบบนะครับ บางยี่ห้ออาจจะเป็นแอปพลิเคชัน การจัดการแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่ แต่หลักๆให้คุณเข้าไปดูที่คำว่าแอป แตะเข้าไปเลยนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับ ให้คุณเลื่อนหาคำว่า Facebook นะครับ Facebook ในที่นี้จะเจอคำว่า Facebook ให้คุณแตะเข้าไปอีกครั้ง พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาข้างล่าง การอนุญาตแอปนะครับ การอนุญาตหรือว่าการเข้าถึงอะไรเงี้ยบางทีมันก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่หลักๆให้คุณลองแตะๆดูนะครับ เกี่ยวกับการอนุญาตแอปนะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ พอแตะเข้ามาเสร็จนะครับ ถ้าคุณแตะถูกนะครับ คุณจะเจอหน้าต่างคล้ายๆกันอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเป็นยี่ห้อไหนนะครับ หน้าต่างอย่างนี้ อันนี้คือสิทธิ์ของแอปนะครับ ในตัว Facebook นะครับ คุณให้สิทธิ์อะไรไว้บ้างนะครับ กล้องถ่ายรูปตำแหน่งโทรศัพท์ปฏิทินผู้ติดต่อพื้นที่จัดเก็บข้อมูลไมโครโฟน หลักในที่นี้เราจะปิดตัวไมโครโฟนมันนะครับ ไม่ให้ Facebook คือจะปิดตัวไมโครโฟนใน Facebook นะครับ คุณก็เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ อย่าให้มันขึ้นสีฟ้าหรือว่าสีเขียว นะครับ คุณก็เลื่อนปิดมัน นะครับ พอเลื่อนปิดก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือคุณ ปิดไมโครโฟนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอคุณปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้คุณถอยหลังออกได้เลยนะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ แต่ ถ้าคุณจะวิดีโอคอลคุณจะใช้งานตัววิดีโอคอลไม่ได้นะครับ คุณต้องกลับมาเปิดไมโครโฟนใหม่ หรือว่าบางที Facebook นะครับเขาอาจจะเด้งนะครับคำขอนะครับ การให้สิทธิ์แอปนะครับ สิทธิ์กล้องถ่ายรูปไมโครโฟนพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอันนั้นคุณก็ค่อย ไปให้สิทธิ์เขาทีหลังก็ได้นะครับ หรือว่าจะกลับเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ กลับเข้ามาตรงนี้ก็วิธีเดียวกันกับที่ผมสอนข้างต้นนะครับ แค่นี้ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับมือถือในระบบ Android คราวนี้เรามาดูตัว Messenger นะครับ Messenger นะครับ เช่นเดียวกันครับ ให้คุณเข้ามาที่การจัดการแอป Messenger ก็มันก็เป็นแชทนะครับของตัว Facebook อันนี้ต่างหากจากตัว Facebook เลยนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาหาคำว่า Messenger นะครับ แอบไวไปอันนี้ Messenger นะครับ เสร็จให้คุณแตะเข้าไปเลยครับ แตะเข้ามาเสร็จนะครับ เช่นเดียวกันครับ ให้คุณมาที่คำว่าการอนุญาตแอป ตัวนี้ พอแตะเข้าไปเสร็จนะครับ คุณจะเจอหน้าต่าง อย่างเงี้ยครับสิทธิ์ของแอปอย่างนี้นะครับ คล้ายๆกับตัว Facebook นะครับ คุณก็เลือกเอา คุณจะปิดไมโครโฟน คุณก็เลื่อนมานะครับ ให้มันขึ้นสีดำๆ อย่าให้มันเป็นสีฟ้าหรือสีเขียว อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับสำหรับการเข้าไปปิดไมโครโฟนในตัว Facebook แล้วก็ Facebook Messenger นะครับ เดี๋ยวต่อไปครับมาดูวิธีการเข้าไปปิดไมโครโฟนในมือถือระบบ iOS นะครับ เลือกเลย คราวนี้นะครับในมือถือระบบ iOS นะครับในของผมนี่เป็น iPad นะครับ ผมคิดว่า iPhone ก็คงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็ดูเทียบเคียงกันได้ เช่นเดียวกันครับ ให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ พอเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จนะครับ ให้คุณเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมา ที่คำว่าความเป็นส่วนตัว นะครับ ใน ระบบ iOS เขาจะแตกต่างจาก Android หน่อยนะครับ ให้คุณแตะที่คำว่าความเป็นส่วนตัว พอแตะเสร็จนะครับ คุณจะเห็นนะครับความเป็นส่วนตัวหน้าต่างอย่างนี้ นะครับ ให้คุณมาดูทางฝั่งขวามือ ในที่นี้นะครับ ให้คุณลองดูลองแตะเข้าไปดูนะครับ ลองแตะเข้าไปดูในส่วนของคำว่า ไมโครโฟน แต่ iOS นะครับเขาจะแตกต่างจากตัว Android นะครับ คือถ้าคุณแตะเข้าไปในตัวไมโครโฟนบางทีคุณจะไม่เจออะไรเลยนะครับ เพราะว่า ตัว iOS นะครับเขา ลักษณะว่าเราจะใช้ Messenger เงี้ยหรือว่าจะวิดีโอคอลทีเขาจะขอสิทธิ์เราทีนะครับ ถ้าขอสิทธิ์มันถึงจะมาขึ้นอยู่ในตัว ไมโครโฟนนี้นะครับ มันจะถึงมาขึ้นอยู่ในตัวไมโครโฟน หรือว่าจะตัวกล้องนะครับ เวลาเขาขอสิทธิ์เสร็จเราให้สิทธิ์มันถึงจะมาเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าระหว่างที่เราไม่ได้ใช้งาน คือผมไม่ได้ใช้งานมันก็ไม่เด้งขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู ในที่นี้แตะเข้าไปที่ไมโครโฟนอันนี้รูปภาพ ข้ามไป พอแตะเข้ามาที่ไมโครโฟนนะครับ จะเจอนี่ มันจะเจอหน้าต่างว่างๆอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานตัว แอปอยู่นะครับ เขาก็ไม่ได้ขอสิทธิ์และเราก็ไม่ได้อนุญาต มันก็เลยไม่ได้มาขึ้นอยู่ในนี้ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างว่างๆนี้ ถ้าว่าเวลาเราใช้มันถึงจะเด้งขึ้นมานะครับ ในที่นี้ก็แปลว่าไมโครโฟนก็ไม่ได้ถูกเปิดไว้นะครับ ถูกปิดไว้อยู่นะครับ ก็ให้สบายใจได้นะครับ คราวนี้นะครับในตัว iOS นะครับ ให้มาดูอีกที่หนึ่งครับ อีกที่หนึ่ง ในตัวเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู ในตัว Safari นะครับ ให้คุณมาที่ Safari ด้วยครับ ให้คุณมาที่ Safari กรณีคุณอาจจะเข้า Facebook นะครับ โดยใช้ผ่านตัว Safari นะครับ ในที่นี้นะครับ ให้คุณแตะที่ Safari แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ที่คำว่าไมโครโฟนคุณจะเห็นแน่ตัวนี้ ทางด้านขวามือนะครับ ให้คุณแตะเข้าไป แต่ผมไม่ได้เข้า Facebook ทาง Safari นะครับ มันก็ไม่มีอะไรขึ้นมา พอแตะที่คำว่าไมโครโฟนเสร็จ คุณจะเห็นไหมมันจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา เข้าถึงไมโครโฟน บนเว็บไซต์ทุกเว็บนะครับ ในที่นี้ของผมตั้งไว้ที่ถามก่อน มันจะถามก่อนนะครับ กรณีเว็บไซต์นั้น จะขอสิทธิ์การเข้าถึงไมโครโฟนนะครับ ผมตั้งไว้ให้มันถามก่อน คุณจะมาแตะที่ปฏิเสธก็ได้ หรือว่าแตะที่อนุญาตก็ได้ แต่ว่าอนุญาตนี่จริงๆ ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ให้คุณมาเลือกที่ว่าถามกับปฏิเสธดีกว่านะครับ ปฏิเสธก็คือปฏิเสธไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณจำเป็นต้องใช้ เปิดเว็บไซต์นั้นใช้เว็บไซต์นั้นแล้วใช้ไมโครโฟน มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับ หรือว่าคุณมาติ๊กที่ถามดีกว่าเอาชัวร์ๆเลยก็เอามาไว้ที่ถามอย่างนี้ กรณีคุณอยากจะให้สิทธิ์คุณก็ค่อยแค่อนุญาต ถ้าคุณไม่ให้สิทธิ์ ตัวเว็บไซต์นั้นก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ ตัวไมโครโฟนคุณได้นะครับครับเนี่ยก็เป็นวิธีการเข้าไปปิดนะครับไมโครโฟนครับทั้ง Facebook Messenger ใน Android แล้วก็ในมือถือระบบ iOS นะครับยังไงถ้า ดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวน ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ